กระสือยายย้อย ที่บ้านของผม คำบอกเล่าที่สืบทอดส่งต่อกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นปู่ ว่าหญิงชรานางหนึ่งหากพบเห็นที่ไหน จะกลางวันหรือกลางคืนให้หลบเลี่ยงลี้หนีหน้าเสีย และหากจวนตัวจนหลบไม่พ้น ไม่ว่าหญิงชรานางนั้นจะพูดจาซักถามหรือยื่นของสิ่งใดให้จงอย่ารับ เพราะมันจะเป็นของอาถรรพ์ อาจทำให้เราได้รับอันตรายหรือไม่ก็ติดเชื้อกลายเป็นสิ่งชั่วร้ายที่ใครๆก็พากันหวาดกลัว เราจะกลายเป็นกระสือ นามของหญิงชรานางนั้นคือยายย้อย แม่เฒ่าผู้โดดเดี่ยวซึ่งสร้างบ้านปลูกเรือนอยู่ลำพังหลังเดียวในป่าทึบนอกเขตหมู่บ้าน ข่าวลือเรื่องที่ว่ายายย้อยเป็นกระสือนั้น ผมได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่จำความได้ และด้วยความที่เป็นคนบ้านเดียวกัน มันจึงเลี่ยงไม่ได้เลยที่ผมกับยายย้อยจะมีโอกาสพบหน้ากัน แต่มันก็เป็นเพียงการพบผ่านๆไม่ได้ทักทายพูดคุยอะไร เพราะความเชื่อเรื่องที่ว่า ยายย้อยไม่ใช่คนธรรมดาอย่างเราเรา นั้นถูกฝังหัวให้ผมเอาไว้ตั้งแต่เล็กๆอายุอานามของยายย้อยที่เห็นและจำได้ครั้งแรก แกน่าจะเป็นหญิงชราที่มีอายุเกือบร้อย นั่นก็เมื่อครั้งที่ผมสามสี่ขวบ จนบัดนี้ผมสิบเจ็ดปีเกือบจะจบม.ปลายเข้าไปแล้ว แกก็ยังอยู่ และไม่น่าเชื่อว่าสภาพร่างกายของแก ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยตั้งแต่ตอนนั้น นั่นยิ่งทำให้ความเชื่อที่ว่ายายย้อยไม่ใช่คน มันเด่นชัดแบบไม่ต้องพึ่งหลักฐานใดๆอีก แต่ด้วยนิสัยของเด็กสิบเจ็ดปีเช่นผม อะไรก็ตามที่ผู้ใหญ่ห้ามเรายิ่งต้องการรู้อยากทำอยากพิสูจน์ ทั้งที่เมื่อทำไปแล้วจะสำเร็จหรือไม่ ก็ไม่ได้รับรางวัลใดๆเป็นสิ่งตอบแทนเลยสักอย่าง ดีไม่ดีจะถูกผู้ใหญ่ด่าเอาอีก ถึงจะรู้แบบนั้นผมก็ยังทำ เพราะคำว่าห้าวคำเดียวเท่านั้น จึงนำพาให้ผมและเพื่อนเกือบเอาชีวิตไม่รอด วันหนึ่ง เรานัดกันว่าจะไปลองดี เราจะย่องเข้าไปในเขตป่าทึบที่อยู่ของยายย้อยเพื่อดูว่าแกมีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไร แกเป็นกระสือจริงหรือไม่ ที่สำคัญคือ อยากรู้ว่ากระสือหน้าตาเป็นอย่างไร การไปหาข้อพิสูจน์ในครั้งนั้น มีผม ไอ้แก่นและไอ้แก้ว พี่น้องฝาแฝด ซึ่งเราสามคนสนิทกันตั้งแต่อนุบาล เรียกว่าแค่มองตาก็รู้ใจ ไม่ต้องพูดให้เสียเวลา เมื่อถึงเวลานัดหมาย นุตะวันคล้อยต่ำ ผมเตรียมข้าวของยัดใส่เป้เตรียมออกจากบ้าน พอพ่อแม่ถามก็บอกว่าจะไปนอนที่บ้านของสองฝาแฝดนรก ท่านได้ยินแบบนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะผมก็ทำเช่นนั้นเป็นประจำอยู่แล้ว ทางด้านไอ้แก่นและไอ้แก้วเองก็อ้างกับพ่อแม่ของมันด้วยเหตุผลเดียวกัน ซึ่งก็ไม่ต่างจากผม พ่อแม่ของมันก็ไม่ได้ห่วงห้าม ออกจากบ้านได้ ผมก็ตรงหลีไปยังที่นัดหมายรวมพล ซึ่งก็คือเถียงนาน้อยของตาจอม ซึ่งอยู่ท้ายหมู่บ้าน เลยจากตรงนั้นไปเป็นที่ดินว่างเปล่า และเข้าสู่เขตป่าทึบ นั่งรออยู่พักเดียว เสียงปั่นจักรยานเอียดเอียดก็ดังแว่วมา เมื่อหันไปมองก็พบเป็นสองฝาแฝดนั่นเอง ไม่ใช่ใครที่ไหน พวกมึงกินข้าวกันมายังวะ ยังเลย พอแม่กูทำข้าวเสร็จก็รีบห่อแล้วออกมานี่แหละ แล้วมึงล่ะกินหรือยัง ไอ้แก้วตอบและถามผมในคราวเดียวกัน ขณะเดินเข้ามาหายังใต้ถุนเถียงนาที่ผมนั่งเท้าคางรออยู่ ยังยัง มางั้นพวกเรามากินข้าวกันก่อน ท้องหิวขึ้นมา เดี๋ยวไม่มีแรงวิ่งจะยุ่ง ผมบอกพร้อมกับนำกับข้าวห่อออกจากเป้ ด้วยความที่พ่อแม่ผมยังไม่เสร็จธุระ ผมจึงต้องทำกับข้าวกินเองอยู่บ่อยครั้ง และครั้งนี้ก็เช่นกัน ผมห่อข้าวเหนียวกับไข่เจียวมาเป็นเสบียง และสิ่งที่คาดไม่ถึงก็คือ ไอ้สองฝาแฝดมันก็ห่อแบบเดียวกันมานี่สิ พอเอาออกมาวาง พวกเราลั่นกาขึ้นมาพร้อมกัน ไม่คิดว่ามันจะบังเอิญขนาดนี้ เราใช้เวลาจัดการอาหารเย็นเพียงไม่กี่นาทีก็เรียบร้อย นั่งเล่นรอให้ตะวันตกดินแล้วนั่นแหละ จึงค่อยเดินเข้าไปยังป่าทึบอันเป็นที่อยู่ของบ้านยายย้อยกัน สาเหตุที่ต้องทำแบบนั้น ก็เพราะยามเย็นแบบนี้ ชาวบ้านที่ทำนากำลังเดินกลับ หากเห็นว่าพวกเราเดินดุ่มเข้าป่าทึบนั้นไป อาจเป็นเรื่อง ส่วนที่ต้องรอให้ตะวันตกดิน แต่ยังไม่ทันค่ำค่อยเข้าไปนั้น เพราะเราจะไม่บุกเข้าไปโดยใช้ไฟฉายสองทาง จะอาศัยเอาแสงสุดท้ายของวัน ช่วยการเดินทางไม่ต้องพบความยากลำบาก เพราะหากเราใช้ไฟฉาย ยายย้อยอาจรู้ตัวก็เป็นได้ บุกเข้าป่ากันเพียงห้านาที ท้องฟ้าที่สลัวลางๆก็มืดลง พลัน บรรยากาศในป่าเริ่มเปลี่ยนไปจนเราใจเสีย ทั้งที่ตลอดเวลาที่พากันเดินย่องเข้ามา เหล่าแมลงทั้งหลายต่างกรีดปีกส่งเสียงเซ็งแซ่ แต่พอมืดเท่านั้นแหละ ป่าทั้งป่ากลับเงียบกริบ มันเงียบและวังเวงมาก เงียบจนได้ยินเสียงหอบหายใจของพวกเรากันชัดเจน ชิบหายแล้วไอ้น้อยทำไมอยู่ดีๆมันเงียบแบบนี้วะ ไอ้แก้วหรือไม่ก็ไอ้แก่นนี่แหละที่เป็นคนเอ่ยปากถาม บอกตรงๆ ขนาดเวลากลางวันสว่างโล่ ผมยังแทบแยกพวกมันสองคนไม่ออก ต้องใช้เวลาเป็นพักเพราะทั้งสองเหมือนกันแทบจะทุกกระเบียบนิ้ว แม้แต่เสียงก็ยังไม่เว้น แล้วยามมืดเช่นนี้ มีหรือผมจะสามารถจำแนกได้ว่าเมื่อคู่ใครเป็นคนถาม ไม่รู้ว่าเอาไงดีวะจะไปต่อไหม เกิดความเงียบขึ้นมาในบัดดล ทั้งสองคน เล่ากับกำลังนิ่งคิดว่าจะเอาอย่างไรต่อดี และแล้วคำตอบก็เอ่ยออกมาจากหนึ่งในสองฝาแฝดนรกนั้น แม้คำพูดจะดูมั่นใจ แต่น้ำเสียงนั้นกลับไร้ซึ่งความมั่นคง ไปต่อสิวะเสียมาขนาดนี้แล้วจะกลับทำไมให้เสียเรื่อง อย่างน้อยวันนี้เราต้องได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันบ้างหรอวะ ยังไม่ทันที่เราทั้งสามจะขยับขาก้าวเดินออกไปจากตรงนั้น แสงวับแววของตะเกียงดวงหนึ่งก็สว่างวาบขึ้นมาไม่ไกล เราสามคนทิ้งตัวกึ่งนั่งกึ่งหมอบกับพื้นทันที เมื่อนัดกันไว้ด้วยใจระทึก เพราะไม่มีใครรู้ตัวเลยว่า ยามนี้พวกเราเดินมาจนจวนจะถึงบ้านของยายย้อยอยู่แล้ว เหลือเพียงไม่กี่สิบเมตรเท่านั้น เรียกว่าระยะห่างแค่นี้เสียงหอบหายใจถี่ๆก็อาจจะทำให้เจ้าของบ้านรู้ตัวได้ไม่ยาก สายลมที่พัดเอื่อยและรุนแรงขึ้นทุกขณะอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย เรามองเห็นเพียงแสงตะเกียงวับแววลอดรอยแตกของฝาบ้านออกมาเท่านั้น ความเคลื่อนไหวของคนในบ้านกลับยังไม่เกิดขึ้น หากไม่มีแสงตะเกียงที่ว่า ผมแทบจะเหมาเอาว่าบ้านหลังนี้ล้างไร้คนอยู่แน่ๆ เรายืนนิ่งเป็นเสาหิน มองแสงไฟด้านได้ครู่เดียวก็ต้องเบิกตากว้าง เมื่อเห็นว่ามันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น แสงไฟที่ผมคิดว่าเป็นตะเกียงมันได้ค่อยเพิ่มระดับความสูงขึ้นเรื่อยๆ อีกทั้งยังกระพริบวูบวาบประเดี๋ยวติดประเดี๋ยวดับเป็นจังหวะอีกด้วย เออเออไอ้น้อยมันมันไม่ใช่ตะเกียงแล้วมั้ง หนึ่งในสองคนละหลำละลักบอกปากคอสั่น ผมก็เห็นจริงดังว่าเพราะถ้าเป็นแสงตะเกียงจริง จากความสูงที่เลี่ยนหลังคาบ้านแบบนั้น แน่นอนไฟต้องลุกโหมคอกคนในบ้านตายไปแล้วแน่ๆ แต่นี่มันลอยค้างอยู่แบบนั้น พลันวูบดับหายไป เป็นอันแน่ชัดแล้วว่าข่าวลือเรื่องของยายย้อยนั้นเป็นจริงทุกประการ สิ่งที่ผมคิดตอนนี้คือต้องออกจากที่นี่โดยไวที่สุด ก่อนที่เจ้าของบ้านซึ่งมั่นใจแล้วว่าไม่ใช่คนธรรมดาจะรู้ตัว แต่ความคิดของผมช้าไป เพราะจู่ๆมีเสียงดังโครมพร้อมๆกับดวงไฟที่ว่าพุ่งทะลุหลังคาบ้านที่ทำจากหญ้าคาจนกระจุยกระจาย คราวนี้ผมได้เห็นอย่างเต็มตา ข้อข้องใจทุกอย่างถูกเปิดเผยให้ได้รู้กันชัดเจน ไม่เหลืออะไรให้ต้องสงสัยอีก เพราะภาพที่เห็นคือศีรษะของยายย้อยที่ปล่อยผมเผ้าลุงลังสยายฟูฟ่องลอยเด่นอยู่กลางอากาศ ตั้งแต่คอลงมามีพวงไส้ห้อยระยงระยาง หัวใจของแก มีแสงสว่างวาบออกมาเป็นจังหวะ จากตอนแรกที่กระพริบเพียงช้าๆ แล้วก็เริ่มกระพริบเร็วขึ้นเร็วขึ้น แต่แล้วจู่ๆแสงไฟนั้นก็สว่างค้างจ้าจนผมตกใจ เมื่อเลื่อนสายตามองไล่ขึ้นไป ก็ต้องตัวชาดิก เพราะดวงตาแดงก่ำของกระสือยายย้อยเจ้าเขม็งมาทางพวกเราแน่ๆ ระดับสายตากับความรู้สึกว่ากำลังถูกจับจ้อง ผมสัมผัสมันได้อย่างชัดเจน พวกมึงวิ่ง ผมร้องลั่นให้สัญญาณก่อนจะหันหลังวิ่งไม่คิดชีวิต เสียงสับเท้าของเพื่อนทั้งสองตามหลังมาติดๆ พร้อมกับเสียงร้องเอะอะโวยวาย จังหวะหนึ่งผมหันกลับไปมอง มันเป็นไปอย่างที่ผมคิดไว้ กระสือยายย้อยลอยตามพวกเรามาไม่มีทีท่าว่าจะลดละ แกกรีดร้องอย่างเกรี้ยวกราด ราวกับว่าพวกเราไปเผาบ้านแกก็มิปาน ภาพวิวทิทัศน์ของท้องไร่ท้องนายามค่ำคืนเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆ นั่นแสดงว่าบัดนี้พวกเราวิ่งจนเกือบจะพ้นดงป่าไม้นั่นแล้ว แต่ความหวังในการรอดชีวิตของผมก็พังทลายลงทันควัน เมื่อกระสือยายย้อยลอยอ้อมมาดักด้านหน้าด้วยความไวแสง แกกรีดร้องใส่หน้าผมในระยะประชิดห่างกันไม่ถึงศอก กลิ่นเหม็นเน่าลอยคลุ้งจนผมแทบจะอาเจียน จบสิ้นแล้ววันนี้ผมต้องตายแน่ นั่นคือสิ่งที่ผมคิด แต่แล้ว นั่นนั่นอยู่นั่น เสียงเอะอะของผู้ใหญ่แว่วขึ้นมาจากที่ไหนสักแห่ง กระสือยายย้อยหันควักไปยังต้นเสียง ผมมองตามแล้วก็ให้ยิ้มกว้าง เพราะมีแสงของไฟฉายสามสี่กระบอก สาดส่องปัดป้ายไปมาแสดงให้เห็นว่ากำลังมาที่นี่ พร้อมๆกันนั้นก็มีเสียงของใครหลายคนตะโกนโหวกเวก บ้างขับไล่ บ้างร้องเรียกชื่อผมกับเพื่อนทั้งสอง หนึ่งในเสียงนั้นผมจำได้ดี เป็นเสียงของพ่อของผมแน่ๆ กระสือยายย้อยหันกลับมาจ้องหน้าผมและกรีดร้องใส่อีกครั้ง คราวนี้มันโหยหวนลากยาวมาก แล้วแกก็ลอยข้ามหัวหายไปกับความมืด ครู่เดียวพ่อก็มาถึงตัวผม ท่านทันพยุงผมไว้ก็จะล้มลงเพราะสิ้นเรี่ยวแรง พวกผู้ใหญ่หลายคนตามมาด้วย พวกเขาพาเราออกจากที่นั่นและตรงกลับบ้านทันที หลังจากอาการของทุกคนดีขึ้น เราก็ถูกด่าตามระเบียบ สาเหตุที่พวกผู้ใหญ่ไปตามหาพวกเราและช่วยออกมาได้ทันก็จะถูกกระสือยายย้อยทำร้าย เพราะชาวบ้านที่กลับจากทำนาเมื่อตอนเย็น เห็นว่าพวกผมนั่งจับกลุ่มกันที่เถียงนาใกล้ป่า คิดว่าคงทำอะไรไม่ดีแน่จึงกลับไปบอกพ่อแม่ของพวกเรา ผู้ท่านจึงตามมาและก็สามารถช่วยพวกเราเอาไว้ได้ทัน รุ่งเช้า เราสามคนก็จับไข้กันตามระเบียบ สำหรับผมแล้วครั้งนี้ถือเป็นบทเรียนสำคัญ สาบานต่อหน้าไฟเลย ว่าจะไม่คิดบ้าบิ่นทำอะไรแบบนี้อีกไปช่วยชีวิต ผมจะไม่เข้าไปยุ่งกับยายย้อย และจะจำบทเรียนครั้งนี้ไปจนตาย เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากพวกคุณถูกใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ